อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับใครที่คิดว่าเครื่องผัดไทยจะผัดได้แค่กับเส้น วันนี้เราจะนำผัดไทยมาสอดไส้กับเมนูผัดไทยเกี๊ยวห่อขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะมาผัดไทยกันครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่เต้าหู้ลงไปครับ เต้าหู้เริ่มเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราใส่กุ้งแห้งลงไปครับ ใส่ถั่วงอกลงไปครับ ใบกุ้ยช่ายครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลมะพร้าวครับพริกป่นครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ เพิ่มความเปรี้ยวให้กับผัดไทยด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตาฉลากทองครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สุดท้ายครับใส่ถั่วบดครับ คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งครับ ผัดไทยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในเกี๊ยวกันครับ พักไส้ผัดไทยไว้ในชามครับ ใส่ไส้ผัดไทยของเราลงไปในเกี๊ยวครับ ทาน้ำเปล่าไปที่เกี๊ยวเล็กน้อยครับเกี๊ยวของเราจะได้ประกบกันติดครับ พับลงไปครับ ให้อารมณ์เหมือนเราทานเกี๊ยวหมูครับแต่วันนี้เราจะใช้เป็นไส้ผัดไทยแทนครับ แบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทอดครับ ใส่เกี๊ยวของเราลงไปทอดครับ ตอนนี้เหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราพักไว้ครับ ซับน้ำมันไว้ครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเริ่มจากใส่เครื่องผัดไทยที่เราผัดลงไปครับ สำหรับไปกินเพิ่มได้ครับใส่เกี๊ยวลงไปครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตกแต่งด้วยใบกุ้ยช่ายครับ มะนาวครับ วอเตอร์เครสครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดไทยเกี๊ยวห่อพร้อมเสิร์ฟครับ ลองทำทานดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว